ต่อไปจะเป็นการตรวจสอบสภาพแรงดันนะครับเบื้องต้นนะฮะ เมื่อยังไม่มีสภาวะโหลดนะครับ High pressure ยังไม่มีนะครับผมส่วน low pressure ยังไม่มีนะครับ ส่วนตัว charge pressure ตรงนี้นะครับ จะเป็นการทดสอบระบบ ว่าสาย test drain มันรั่วหรือไม่นะครับ โดยที่ แรงดันปกติจะอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 22 บาร์ครับ ถ้าเกิดเราใช้งานแล้วแรงดัน charge pressure ตรงนี้เวลาสตาร์ทเครื่องแล้วแรงดันตรงนี้ไม่ถึงหรือมากกว่านี้นะครับ แสดงว่าระบบมีการรั่วไหลนะครับ ให้ทำการหยุดเครื่องและทำการตรวจสอบอีกครั้งครับต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตนะครับ การใช้ Emergency Stop นะครับผม เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินที่ไม่คาดที่เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถกดปุ่ม Emergency และ Stop ได้ทันทีนะครับ เมื่อเรากดแล้วทุกระบบจะทำการหยุดใช้งานทันทีนะครับ ต่อไปนี้เป็นการสาธิตนะครับผม จะเห็นได้ว่า เมื่อเรากด Emergency Stop นะครับ ระบบจะหยุดทำงานทันทีนะครับ หลังจากที่ท่านสังเกตนะครับ เราจะได้ยินเสียงสัญญาณเตือน alarm ขึ้นมานะครับ เป็นการบ่งบอกว่าเครื่องมีการหยุดทำงานนะครับ ขั้นแรกในการแก้ไขนะครับ ให้เรากดให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วดึงตัวตุ่มเด้งขึ้นมานะครับผมหลังจากนั้นไปที่หน้าจอควบคุมครับ สัญญาณแจ้งเตือนจะขึ้นมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกคือ Emergency Stop นะครับ หมายความว่ามีการกดปุ่ม Emergency Stop นะครับ ส่วนตัวที่ 2 คือสวิตช์เปิดน้ำเปิดอยู่ ซึ่งหมายความว่า ในขณะที่เครื่องไม่มีการทำงานนะครับ มีการเปิดเครื่องสูบน้ำติดอยู่ ขั้นแรกเราต้อง หมุนปิดเครื่องสูบน้ำก่อนนะครับ หลังจากนั้น ตัว alarm จะเหลือ 1 ตัวนะครับ คือตัว Emergency Stop ที่มีการสั่งคำสั่งไปนะครับ ให้เราทำการกดตุ่ม Reset สัญญาณ alarm นะครับ หลังจากนั้นกดตุ่มสีแดงครับ จะเห็นได้ว่า alarm จะได้หายไปนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการตรวจสอบข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเราตรวจสอบหมดแล้ว ตัว alarm จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เราจะสามารถใช้งานได้ต่อนะครับผม